ก็คิดมานานแล้วต้อง plan ผมก็
อันนั้น plan แล้วใช่ไหมอันนั้น plan แล้วใช่ไหม
กะนะว่า ฮะ plan แล้ว plan มาประมาณแบบเดือนสองเดือนนั้น
อือฮึ
นั่งจัดจัด structure ว่าจะเอาไงดี
วันไหนดีจังหวะไหนดี
ฮะจังหวะนี้แล้วก็วันนั้นก็เป็นแบบเออ เอาเลยวะขอแล้วก็ได้ <laughs> ลุยเลยเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าเป็นแบบ spontaneous แต่ไม่ได้ว่า plan ว่าตอนปีใหม่ตอนเที่ยงคืนจะบอกแต่พอดีมันแบบ อารมณ์มันไปเลยก็เลยฮะ ไม่งั้นไม่แน่นอนไง อารมณ์มันไม่ fix ไม่ fix
เออใช่
ก็นี่เพิ่งเพิ่งใช้ชีวิตคู่เป็นเป็นทางการกันมาประมาณสี่เดือนต้องมีสนธิสัญญาหรือว่าข้อตกลงกันไหมคะน้องแพร
อ่า
ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือถ้าวานแต่พอแต่งงานปุ๊บก็ได้อีเมลจากคุณแม่วานมาเป็นวิธีการใช้ชีวิตคู่ <laughs> ก็คือ
คุณแม่เจ๋งมากเลยอ่ะเออเออ
วิธีการ
<laughs> ก็คือห้ามไม่เจอกันเกินหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าแพ้ไป
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
แม่
อ๋อคุณแม่มีเวลาให้ห้ามห่างกันเกินหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ แต่อีเมลหาแพรคนเดียวนะคะไม่ต้องไม่วานจะไม่เห็น
ไม่ เขาอี ซี ซี เราด้วย <laughs> เชื่อ
อ๋อแอบ บี ซีซี
เนี่ยเข้าใจอะไรผิดหลายอย่างบางบางทีอะฮะ
เอ่อก็
คุณแม่กลัวว่าแพรจะเหนื่อยคนเดียวเพราะฉะนั้นวานต้องรับรู้ข้อนี้ด้วยเออ
อ่า อ่า
แล้วก็ถ้าเอ่อ ถ้าแพรไปไม่ได้วานก็จะมา แล้วก็ถ้าแพร
ถ้าอะไร
เอ่อถ้าวานไปไม่ได้แพรก็จะบินมานี่แล้วอีกอันก็คือต้องคุยโทรศัพท์กันทุกวันก็อย่าให้ความห่างเป็นความเคยชินต้องคอยคอยอยู่ด้วยกันแค่เอ่ออย่าให้มันแบบห่างกันไปแล้วเดี๋ยวมันจะชินแล้วมันจะจูนกันติดยากเลยค่ะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ว่าแล้วก็ว่าถ้ามีอะไรก็คือบอกได้บอกคุณแม่ได้ทุกเมื่อ
บอกได้ทุกเมื่อบอกได้ทุกเรื่องวาน
ใช่
ขี้ฟ้องไง
เราก็เลยแชทกันทุกวัน <laughs> แอบแชทแล้วบางทีแม่เป็นไงบ้างวานเป็นไงเป็นสามีที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ ก็ จะคอยถามตลอด
หาพวกหาพวก
แต่จริงๆว่าจะรู้ดี
น้องแพรรู้สึกยังไงตอนที่ได้รับอีเมลคุณแม่ครั้งแรกในในหลายๆข้อหนึ่งนะ
ตอนนั้นกำลังจะไปปฏิบัติธรรมพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เขียนกลับไปแบบรู้สึกโชคดีมากๆที่แบบได้คุณแม่สามีที่ดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ แล้วก็เข้าข้างเรา
ใช่ ตอนงานแต่งงานนี่ร้องไห้คนนี้ร้องไห้ตลอดตอนจะไปส่งตัวนี่ก็ร้องกอด
อ้าว
อ๋
แม่
แล้ว
อ
กลับโรงเรียนประจำอีกแล้วเหรอ เพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งจบโรงเรียนประจำมาสิบสิบปีต้องกลับโรงเรียนประจำใหม่อีกแล้วเหรอ
สูญเสียอิสรภาพ
เอ อ
แล้วก็
ร้องไห้
ทุกคนก็ถ่ายน้องทูถ่ายกล้องก็น้ำตาไหลแล้วก็
อือฮึ
ถ่ายกันแบบว่าอ่าทุกคนเข้าข้างพี่แพรใช่ไหมแล้วก็ถ่ายเข้าข้าง
โอ้เขามีหลักฐานนะจ๊ะเขามีหลัก
นี่ก็ร้องไห้ทุกคนเข้าข้าง
ไม่เกี่ยวผมผมก็ยอมไม่เป็นไรอ่า
แต่แม่น่ารักมากเพราะตอน ตอนจะส่งตัวก็คือน้องเข็มบอกเวลาผิดเนี่ยบอกเวลาส่งตัว บอกจริงๆต้องเป็นหกโมงแล้วเข็มอ่ะห้าโมงใช่หกโมงแล้วเข็มบอกประมาณทุ่มหนึ่ง
จำไม่ได้ ฮะ
แล้วก็เป็นคุณแม่วานแบบลงวินมอเตอร์ไซค์
เออ
มาถึงโรงแรม
โอ
ขี่วินมา
้
ใส่ผ้าถุง
ชุดชุด
แล้วมาถึงลูกก็เอ
เออ
อร้องไห้
คุณแม่น่ารักจังเลย
ใช
ฮะ
อ่ะ
่
ทุกวันนี้เนี่ยชีวิตของทั้งคู่เป็นยังไง คือจันทร์ถึงศุกร์
ถ้าอยู่กรุงเทพ
ตัวใครตัวมัน
น้องแพรจะทำงาน
ค่ะ
ทำงาน
นะคะ วานก็จะทำงานที่นี่
ฮะ
ค่ะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็สุดแล้วแต่
เขา แล้วแต่
ใครจะมา
แพรมานี่หรือวานจะเข้ากรุงเทพ
ใช่
ใช่ฮะ
แต่บางทีวันก็จะอยู่ได้นาน
อือฮึ
ใช่
จนอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้างานงานที่นี่นิ่งก็
แล้วแต่ช่วงว่า เธอเธองานนิ่งก็ ก็กลับแต่คือผมไม่ได้ plan ว่าเดือนนี้วันนี้ต้องไปคือดูตาม day
ของเราดูไม่แน่นอน อยู่แล้วอือฮึ
day by day day by day แล้วโอเคกลับมาแล้วนะแล้วก็กลับมาเลยอย่างเงี้ยเพราะกลับกรุงเทพมันง่ายมากเลย
อือฮึ
เหมือนเหมือนขับจาก
ใช่เร็วกว่าไปจากบ้านไปที่ทำงานรถติด
เหมือน ใช่ เร็วมากเลย
อันนี้ชั่วโมงหนึ่งถึงเลย
อ่า
มีข้อตกลงอื่นไหมคะ ที่วานจะต้องอารมณ์ร้อนเหมือนเดิมได้ หรือจะต้องน้อยลงอะไรอย่างนี้ไห้ม
ก็จะ โอ ก็แค่บอกว่าเออเวลาก็คือต้องเบาๆหน่อยแต่เขาก็เบาเบาลงเยอะมาก
เฮ้ยอ่า
โอ้ยแต่ก่อน
ทำนี้
<laughs> ไหลหลุดมาแล้ว
ไม่
ตอนนั้นกับพนักงานคือเขาจะเป็นอารมณ์ร้ายแต่เขาเพราะเราทุกคนจะรู้ว่า
เออทำท่านี่เหมือนผม
ขอพูดแป๊บนึง
ว่าเราตบตีภรรยาต่อหน้าคนอื่น
อือฮึอือฮึ
ไม่เขาจะเป็นเหมือนอารมณ์ร้ายแต่ถ้าคนที่รู้จักเขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้ว่าเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะแค่ขอ
เออ
อือฮึ
บ้านิดนึงปล่อยอารมณ์ไปเสร็จแล้วก็จะกลับมาดี
อือฮึ
แต่แต่จะไม่เคยอารมณ์ร้ายเรื่องเรื่องใหม่ๆจะอารมณ์ร้ายเรื่องเก่าๆตลอดต้องขอต้องขอ
ดีน่ารัก อันนั้นกับพนักงานนะคะไม่เกี่ยวแพ้
ส่วนใหญ่เรื่องงานไหมส่วนใหญ่เรื่องงานส่วนใหญ่เรื่องงาน
เรื่องงานเรื่องงาน
มีตัวอย่างอะไรจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ข้อดีอันนั้นเนี่ยมาประกอบให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์แบบมากที่สุดวาน
ก็ ความเป็นอิสระจริงๆฮะไม่ไม่เน้นเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ อยู่กันมานาน
ทำให้เราดูให้เราเห็น
ฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอดเพราะพ่อผมก็
อือฮึ
บางทีก็ไปนู่นไปนี่แม่ก็ไปนู่นไปนี่คือ
อือฮึ
มัน flexible ได้สมัยเนี้ยฮะ
อือฮึ
แล้วก็ก็เนี่ยวิธีการดูแลครอบครัวผมว่าแฟร์
อือฮึ
ของพ่อแม่ผมก็เลย เอามาใช้กับกฎหมายบ้างก็ดี
แต่พอวานไปขอที่บ้านก็คุณพ่อแม่ก็นั่ง <laughs> คุยกันแล้วก็สอนวิพอวานมาขอก็สอนวิธีใช้ครอบครัวว่า
อือฮึ
เราไม่ได้อยู่กันสองเออไม่ได้อยู่กันต่างคนต่างอยู่คือเวลาทำอะไรก็ต้องนึกถึงอีกคนเพราะมันมาเป็นคู่อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ต้องให้อภัยกันเข้าใจกันอะไรเงี้ย
พื้นพื้น
พื้นพื้น
ผมอันเนี้ยให้อภัยเนี่ยผมต้อง
พื้นพื้นที่ทำยาก
พื้นพื้นนี่แหละทำยาก
ผมต้องใช้
ทำยาก
ที่สุดแพร
ให้อภัยเนี่ย
ใช่
ถูกต้องเก่งมาก
ผมต้องให้บ่อยมากบางที
นี
ต้องต้องมีความเมตตาอย่างสูงความอดทนอย่างมากอ่า
่
ต้องพยายามไม่ว่าใครผิดใครถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ให้อภัยจบๆไป
แต่ผิดก็ผิดนะฮะผิดก็ผิดผิดก็อ่า
อือฮึ อือฮึ ผิดก็ยอมรับ
ก็ต้องขอโทษ
อ่า
ผิดก็ยอมรับ
นะ ค่ะ
หน้าที่การงานกับประสบการณ์ในการทำงานของทั้งสองคน สามารถนำมาแนะนำ ซึ่งกันและกันได้ไหมคะ
ก็แพรก็จะช่วยวานเรื่องกฎหมายของที่ที่ที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออแพรแต่ก่อนเป็นคนไม่มีหัวธุรกิจเลยตั้งแต่มาคบเขานี่ได้อะไรจากเขาเยอะแล้วก็
อือฮึอือฮึ อือฮึ
วิธีแบบ entertain คนบางทีพาจะมีช่วงแบบเพราะมันเหนื่อยจากงานเจอคนเยอะแล้วจะมีช่วงที่แบบไม่อยากเจออะไรเงี้ยแต่เหมือนพอมาอยู่กับวานแล้วมันได้รู้วิธีการแบบเออพูดคุยกับคนมันก็เอาปรับไปใช้กับงานมาได้ทำให้ดีขึ้นแบบเหมือนกลายเป็นลูกความพาก็กลายเป็นเพื่อนพาไปด้วย
อือฮึอือฮึ
ก็คือรู้วิธี entertain เขาแล้วก็รู้วิธีคิดหัวธุรกิจอะไรอย่างงี้ด้วยก็ได้จากเขาเยอะอะไรเงี้ย
หวานได้อะไรจากคุณทนายคนสวย
คุณทนายคนสวย ได้กฎหมายมาคุ้มครองผม
เอ้
ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรผิดถ้าทำอะไรผิดอาจจะ
ย
อาจจะโดน
กฎหมายอาจจะมา backfire ก็ได้ น่ากลัวฮะอันนี้อันนี้อันนี้น่ากลัวฮะฮะ
แต่เวลาเขาทำธุรกิจอะไรเขาก็จะมาถามอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
นะคะ อือฮึ
advice เขา
มีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไง
สบายสบาย
อือฮึ
ไม่รีบไปไหน
ไม่คาดหวังอะไรอะ
อยู่กับปัจจุบัน
อืมเพราะ
อือฮึ
ฮะ
ความคาดหวังมันทำให้เป็นทุกข์อะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็
และ
ถ้าอยู่
และและห้ามห้ามเอา ประสบการณ์เก่าๆมา compare ไม่ได้
เออใช่ใช่
อือฮึ
ฮะห้าม compare
ใช่ห้าม
ห้ามห้ามห้ามเนี่ย
เจอ
ชอบอีกอันหนึ่งที่วานคิดในมุมมองของวานคือ ต้องทำเพื่อความสุขของตัวเอง
อ่า
อย่าอย่าทำหรือต้องเปลี่ยนเพื่อใครหรือ
อ่า
อืม
ทำเพื่อให้คนอื่นพอใจ ก็ต้องเป็นตัวของเรามากที่สุด
ใช่ ก็ก็คุยตั้งแต่แรกว่าก็ทุกคนเราสองคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะฮะ
อือฮึ
แล้วต่างคนก็ต่างมี ไลฟ์สไตล์ที่บางที ไม่เหมือนกันเราก็ต้องปล่อยไปนู่นไปนี่คือเราต้องหา
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างว่าโอ๊ย ว่าโอ๊ยโอเคเดี๋ยวฉันทำงานเก้าโมงเช้าฉันกลับบ้านห้าโมงนะบางทีผมตื่นเที่ยง ผมทำงานถึงตีสามเนี่ยใช่ไหมมันเอ่อ
อือฮึ
schedule เราก็เป็นคนละแบบนะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องเข้าใจกันเรื่องนี้
ชีวิตต้องมีการยืดหยุ่นคุณผู้ชมได้ชมเรื่องราวของทั้งคู่แล้วก็คงจะ อดที่จะมีรอยยิ้มบนใบหน้าเหมือนเราไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับแขกรับเชิญของเราคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่หวังว่าหลายๆคนคงจะเฝ้ามองเหมือนที่เราเฝ้ามองปลาวาฬมาตลอด
ฮะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เป็นความรักที่ยั่งยืนตลอดไปขอบคุณน้องแพรและก็ปลาวาฬ
ฮะ ครับผม
ขอบพระคุณ
มากๆ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
มากครับคุณครับครับ
ะ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะทั้งสามคู่รักพอดูแล้วเนี่ยอิจฉาตาร้อนไหมคะแม้จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะให้อิจฉาหรือว่าตาร้อนแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเราอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากจะมีคู่หรือว่าชีวิตคู่ที่ยืนยาวที่มีความสุขที่ยั่งยืนต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างทั้งหมดสามคู่ก็คงจะได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำกลับไปใช้ได้เช่นเดียวกันอย่างนี้ดีกว่าเวลาเราตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใครแล้วเนี่ยเราก็อยากจะอยู่กับคนนั้นนานๆถูกไหมคะอยากจะมีความสุขกับเขาจนกว่าลมหายใจจะจากกันไปเลยทีเดียวขอให้ทุกคนได้พบในสิ่งที่ตัวเองหวังวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมรายการสุริวิภาวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มห้าสิบพบกันใหม่สวัสดีค่ะ